สวัสดีเพื่อนๆชาวมิ Hoyo ทุกคนด้วยนะครับ และนี่คือเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย Hoyoverse ที่เป็นเกมภาคแยกมาจาก Honkai Impact สาม และเป็นการสานต่อระบบของ Genshin Impact ให้มาอยู่ในรูปแบบของเกมแนว Turn-Based และนี่คือเกม Honkai Star Rail ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ เราได้ตัดสินใจร่วมออกเดินทางไปกับ Himeko ทำให้เราได้มีเวลาพูดคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับอดีตของรถไฟและ Astral Express คือสิ่งที่ Akivili สร้างขึ้นเพื่อพาตัวเขาและผู้มาเยือน ไปสู่การเดินทางข้ามดวงดาว ว่ากันว่ายานพาหนะแบบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ขบวนเดียว แต่ในรถไฟก็ไม่มีบันทึกอื่นๆเพิ่มเติม ตอนที่เธอเจอกับรถไฟ หน่วยความทรงจำของรถไฟก็ได้รับความเสียหาย และสูญเสียข้อมูลที่มีค่าไปเท่าที่รู้ก็คือรถไฟนั้นเป็นสิ่งที่ Akivili สร้างขึ้นจริง และเคยเดินทางไปกับมันด้วย เกี่ยวกับทิศทางของรถไฟ รถไฟกำลังแล่นไปตามเส้นทางเดิมของการบุกเบิก แต่ชื่อของสถานีบางส่วนได้หายไป เนื่องจากหน่วยความจำได้รับความเสียหาย แต่สถานีแรกและสถานีสุดท้ายนั้นมีชื่อว่าเปกานาบ้านเกิดของ Akivili เราคาดการณ์ว่า Astral Express น่าจะออกเดินทางมาจากเปกานา จากนั้นก็จะหยุดจอดตามเส้นทาง และสุดท้ายก็จะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้น เพื่อเริ่มการเดินทางในครั้งต่อไป แต่เนื่องจากการปรากฏตัวของ stellaron จึงทำให้แต่ละสถานีเกิดความล่าช้า มีเรื่องเล่ากันว่าแกนกลางของขบวนรถไฟ คือหัวใจของเทพดารา Akivili มันได้มอบพลังที่ทำให้ Astral Express สามารถเดินทางข้ามโลกต่างๆได้ แต่เธอไม่เจอหลักฐานที่เกี่ยวข้องบนรถไฟเลย ยิ่งไปกว่านั้นคือรถไฟมีอยู่ก่อนที่ Akivili จะดับสลายไปเสียอีก แต่รถไฟขบวนนี้น่าจะมีกลไกบางอย่างที่ช่วยให้มันสามารถโอนถ่ายพลังจาก Path บุกเบิกได้ ซึ่ง Path Strider ทั่วๆไปไม่มีทางทำสิ่งนี้ได้ เกี่ยวกับ Akivili เทพดาราที่ดับสูญ การบุกเบิกที่จากไป ซึ่งการจากไปของเขายังคงเป็นปริศนา แต่ในบรรดาเทพดาราที่เป็นที่รู้จักทั้งหมดนั้น Akivili ถือเป็นเทพดาราที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุด ในบันทึกของคลังเอกสารบนรถไฟ บอกว่าเขาเดินทางไปกับมนุษย์ ทั้งผจญภัย ต่อสู้ และเฉลิมฉลองร่วมกัน และในฐานะเทพที่ถูกผูกมัดด้วยแรงกระตุ้น Akivili จึงมีอิสระเกือบเทียบเท่ามนุษย์ และการจากไปของเขาก็เป็นเรื่องที่กระทันหัน ว่ากันว่าเทพดาราบางตนได้เข่นฆ่าเขาเกี่ยวกับแก่นแท้ของกาแล็กซี่ ถึงเธอจะเคยไปมาหลายดวงดาว แต่สิ่งที่รู้เกี่ยวกับกาแล็กซี่นั้นยังถือว่าน้อยมาก ทฤษฎีเกี่ยวกับแก่นแท้ของกาแล็กซี่มีอยู่เต็มไปหมด แต่มีสมมติฐานอยู่ สองสาม ข้อ ที่พอจะอธิบายได้ สมมติฐานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือ ต้นไม้แห่งจักรวาล คนที่เสนอสมมติฐานนี้ก็คือ Emanator แห่งปัญญา ซึ่งก็คือซันเดอร์ สมาชิกคนแรกของสมาคมอัจฉริยะ เขามองว่ากาแล็กซี่เป็นเหมือนต้นไม้จินตภาพขนาดใหญ่ และระบบดวงดาวที่ถูกแยกจากกัน คือใบไม้แต่ละใบ ดังนั้นจึงมีเพียงเทพดาราที่ได้รับพลังจากจินตภาพโดยตรง รวมถึง Emanator ที่ได้รับพรจากเทพดาราเท่านั้นที่สามารถข้ามผ่านพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังจินตภาพ และเดินทางอยู่ในระหว่างดวงดาวได้ เพราะแบบนั้น ดวงดาวที่ให้กำเนิดอารยธรรมจึงมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่สมมติฐานนี้ก็มีปัญหาแฝงอยู่มากมาย เอเลียส ซาลาดสมาชิกลำดับที่ ห้าสิบหก แห่งสมาคมอัจฉริยะได้คิดค้นการสื่อสารทางไกลขึ้นมาเพื่อหักล้างความเป็นอัตลักษณ์ของจินตภาพและสั่นคลอนรากฐานของต้นไม้แห่งจักรวาลเกี่ยวกับเทพดาราเทพดาราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกลับที่สุดในกาแล็กซี่เรารู้แค่ว่าพวกเขาพัฒนามาจากสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดแต่เงื่อนไขคืออะไรแล้วหลักการคืออะไรนั้นแม้แต่เหล่าคนของสมาคมอัจฉริยะก็ยังไม่รู้เลยหลังจากสิ่งมีชีวิตได้ก้าวมาเป็นเทพดาราแล้วเขาก็จะมีพลังในการควบคุม Path และสามารถจัดการกับพลังจินตภาพใน Path ได้ตามที่ต้องการอีกทั้งจะถูกแรงกระตุ้นผูกมัดไว้อีกด้วยเช่นเทพดาราแห่งการทำลายล้างเอาแต่คิดเรื่องการทำลายจักรวาลเทพดาราแห่งปัญญาเป็นผู้คิดค้นคำตอบของทุกสิ่งเทพดาราแห่งการอนุรักษ์ได้สร้างกำแพงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดส่วนเทพดาราแห่งความลึกลับพยายามที่จะทำให้ข้อมูลที่แน่ชัดเปลี่ยนเป็นข้อมูลที่คลุมเครือปริศนาเกี่ยวกับเทพดารานั้นมีมากเกินไปว่ากันว่าเฮอร์ต้าได้ดึงตัวสมาชิกบางคนมาและกำลังหาวิธีไขปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายของพวกเขาเกี่ยวกับฝ่ายต่างๆฝ่ายคือมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกันเพื่อจุดประสงค์ร่วมกันและทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทพดาราและ Path เทพดาราส่วนใหญ่นั้นอยู่ไกลเกินเอื้อมแต่ฝ่ายต่างๆนั้นเกี่ยวข้องกับเราอย่างใกล้ชิดหลังจากที่ Akivili บุกเบิกกาแล็กซี่แล้วผู้คนก็เริ่มเข้าใจถึงการมีอยู่ของโลกต่างๆและมีคนที่พยายามเดินทางข้ามระหว่างดวงดาวโดยใช้พลังของเทพดาราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวพวกเขาศรัทธาในคิวริพอตเทพดาราแห่งการอนุรักษ์และได้เติบโตจนกลายเป็นองค์กรทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี่และยังมีสมาคมอัจฉริยะพวกเขาทุ่มเทให้กับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ภายใต้การคุ้มครองของปัญญาแต่ในนั้นมีสมาชิกอย่างเฮอร์ต้าอยู่ด้วยฝ่ายต่างๆเหล่านี้มีพลังสามารถวาร์ปข้ามดวงดาวได้เช่นเดียวกับเราถ้าอยากให้การเดินทางในกาแล็กซี่เป็นไปอย่างราบรื่นเราก็จำเป็นต้องติดต่อกับพวกเขาเกี่ยวกับ Path การกำเนิดของเทพดาราทุกตนหมายถึงการเปิด Path โดยแก่นแท้ของ Path ยังคงเป็นปริศนาเราทำได้แค่ใช้วิธีแบบของมนุษย์มาเปรียบเทียบซึ่งก็คือแนวคิดเชิงปรัชญาบางประเภทเมื่อเจตจำนงของคนคนหนึ่งมาบรรจบกับ Path ก็จะถือว่าเป็นผู้ที่เดินตาม Path และถ้าเจตจำนงนั้นแข็งแกร่งพอก็จะสามารถดึงพลังเล็กๆน้อยๆจาก Path ได้อีกด้วยซึ่งเราจะเรียกคนเหล่านี้ว่า Path Strider Path Strider มีพลังที่เหนือกว่ามนุษย์แต่เมื่อเทียบกับเทพดาราที่ควบคุม Path อย่างสมบูรณ์แล้วก็ยังถือว่าอ่อนแอกว่าพวกเขาเป็นเหมือนหยดน้ำในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และในบางครั้งเทพดารายังมอบพลังให้กับมนุษย์โดยตรงเพื่อทำให้พวกเขากลายเป็น Emanator อีกด้วยอีกอย่างก็คือเมื่อ Path เปิดแล้วก็จะไม่สามารถปิดได้อีกต่อให้เทพดาราที่ควบคุมจากไป Path นั้นก็ยังคงเปิดอยู่และนี่คือสาเหตุที่เรายังสามารถเดินทางข้ามดวงดาวได้แม้ Akivili จะจากไปแล้วเกี่ยวกับการบุกเบิกการบุกเบิกคือภารกิจของพวกเราและยังเป็นแหล่งพลังงานสำหรับรถไฟเพื่อที่จะสามารถวิ่งไปในกาแล็กซี่ได้อีกด้วยเกี่ยวกับการสำรวจออกสำรวจโลกที่ไม่รู้จักและขยายเส้นทางข้างหน้าไปอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับความเข้าใจ ทำความเข้าใจระบบนิเวศของผู้คนในท้องถิ่นและหลอมรวมเข้ากับสิ่งนั้นเกี่ยวกับการสร้างเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับโลกใหม่เพื่อแบ่งปันความสุขและความกังวลร่วมกันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเชื่อมต่อโลกเข้ากับโลกด้วยกันและเริ่มต้นเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดบทสนทนาของเรากับ Himeko ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับและต่อมาเราก็จะไปคุยกับคุณเวลเกี่ยวกับ Himeko เธอเป็นเจ้าของรถไฟขบวนนี้ถึงแม้พวกเราจะเรียก pom pom ว่ากัปตันแต่ทุกคนต่างก็รู้ดีว่า Himeko คือเจ้าของตัวจริงของ Astral Express เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากการที่เธอเจอ Astral Express ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็ไม่เคยแยกจากกันอีกเลยเธอเป็นคนที่มี passion มากความหลงใหลของเธอเหมือนดังดวงอาทิตย์ที่แผดเผาโดยส่วนใหญ่เธอจะเป็นคนที่ลึกลับแต่ในบางครั้งก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวของ Himeko กำลังแผดเผาตัวเองเพื่อวิ่งตามความฝันมีแต่คนอย่างเธอเท่านั้นที่เหมาะสมกับ Astral Express ที่สุดและ Himeko เองก็คงจะมีความฝันที่สำคัญมากซึ่งเป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตของเธอเกี่ยวกับ pom pom คุณเวลจำไม่ได้ว่า pom pom ปรากฏตัวขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ pom pom เป็นเหมือนภูตบน Astral Express เมื่อไหร่ที่มีคนบนรถไฟต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะปรากฏตัวออกมาในทันทีและเขายังเตือนอีกว่าอย่าไปทำให้ pom pom โกรธเพราะเขาน่ากลัวมากเกี่ยวกับ Dan Heng Dan Heng เป็นเด็กที่โดดเดี่ยวถึงเขาจะดูเย็นชาแต่ลึกๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรอาจเป็นเพราะต้องใช้ชีวิตที่คอยหลบหนีตลอดเลยทำให้เขากลายเป็นแบบนี้และในบางครั้งเขายังทำให้คุณเวลนึกถึงตัวเองตอนเป็นวัยรุ่นอีกด้วยเรารู้ว่าเขากำลังหนีอะไรบางอย่างเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แค่ว่ามีอะไรบางอย่างกำลังไล่ตามเขาอยู่เลยทำให้เขาต้องหลบหนีอย่างเสียไม่ได้เขาเคยอยู่ที่เชียงโจวมาก่อนและเคยทำงานให้องค์กรอยู่ช่วงหนึ่งแต่สัญชาตญาณบอกเขาว่าให้รีบไปซะเขาจึงขึ้นเรือของ Burning Actor เพื่อหนีมาจากองค์กรและสุดท้ายเขาก็ได้ขึ้นมาบนรถไฟซึ่งที่นี่ก็คือที่ที่เขาอยู่นานที่สุดและคุณเวลยังบอกอีกว่าไม่ว่าใครที่คิดจะทำร้าย Dan Heng หรือถ้าใครกล้ามาก่อปัญหากับคนในรถไฟก็เตรียมเจอเขากับ Himeko ได้เลยเกี่ยวกับน้องมีนามีนาถูกผนึกไว้ในน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในอวกาศแล้วบังเอิญไปเจอเข้าเลยช่วยเธอออกมานั่นคือน้ำแข็งชนิดพิเศษที่เรียกว่า Siegfried Ice เป็นวัตถุที่เป็นไปตามกฎของจินตภาพและรูปร่างจะไม่เปลี่ยนแปลงจากสิ่งรบกวนภายนอกคนที่ผนึกเธอไว้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามและไม่ว่าจะทำเพื่อปกป้องหรือขับไล่เธอเขาคิดว่าน้ำแข็งก้อนนี้น่าจะลอยอยู่ในอวกาศมานานแล้วเกี่ยวกับ stellaron มันแพร่กระจายอย่างบ้าคลั่งเหมือนเซลล์มะเร็งดังนั้นองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวจึงเรียกสิ่งนี้ว่า Cancer of All World เกี่ยวกับกองทัพ Antimatter พวกมันคือกองทัพที่ควบคุมโดยนานุเทพดาราแห่งการทำลายล้างในฐานะผู้ศรัทธาของนานุพวกมันจึงตามเจตนาของการทำลายล้างโดยยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับชีวิตและอารยธรรมเพื่อแพร่กระจายความโกลาหลและภัยพิบัติการกระทำของพวกมันไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าทำไมเพราะความเชื่อมั่นในการทำลายล้างคือแรงจูงใจเพียงอย่างเดียวของพวกมันเกี่ยวกับ Fragmentum Fragmentum เป็นปรากฏการณ์กัดกร่อนชนิดหนึ่งปัจจุบันมีแนวคิดที่เชื่อกันว่ามันถือกำเนิดมาจาก stellaron วัตถุและพื้นที่ทั้งหมดที่สัมผัสกับ Fragmentum จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นสิ่งมีชีวิต Fragmentum ในเมื่อเราพูดคุยกับคุณเวลเสร็จเราก็เตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานีต่อไป
宇宙。銀河列車。
アイオー。エスエフ映画の世界にでも召喚されたのか。俺の体の中に性格とかいうわけのわからないものまで。
星を捕まえてるの？ <laughs> うちもやったことあるよ。ま、星じゃなくてライトだったんだけどね。
จากนั้นเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับน้องมีนา เธอเล่าให้เราฟังว่าก่อนที่จะถูกรถไฟช่วยขึ้นมา เธอถูกผนึกอยู่ในก้อนน้ำแข็ง และล่องลอยอยู่ในอวกาศ Himeko คุณเวล และใครอีกคนหาวิธีละลายน้ำแข็งและช่วยเธอออกมา ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมถึงถูกแช่แข็งนั้น เธอเองก็จำไม่ได้ แม้แต่ชื่อหรืออดีตของตัวเอง เธอก็ลืมไปจนหมดสิ้น ส่วนชื่อของเธอก็ตั้งขึ้นเพื่อรำลึกในวันที่เธอตื่นขึ้นมาเท่านั้น เพราะงั้นเธอเลยอยู่บนรถไฟและเดินทางไปกับมัน โดยหวังว่าสักวันจะตามหาอดีตของตัวเองเจอ เมื่อคุยกันได้สักพัก รถไฟก็เตรียมตัวเข้าสู่การวาร์ป แต่สำหรับคลิปนี้คงต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
転ばない、
乗客は座席に戻るのじゃ。
転ばない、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 
まもなく跳躍が
転ばない、転ばない、転ばない、
始まる。しっかり準備をするのじゃ。
転ばない、転ばない、転ばない。
ご、よん、さん、に、いち。